ข้าขอคารวะ
เฮ้ย เรื่องอะไรครับ
ข้าจำท่านได้ท่านใช่ไหมหนึ่งในใต้ล่าของหอนางโลม
หอพักหรือเปล่าพี่ หอพัก
ท่านหมิงข้าจำท่านได้นะท่านจำข้าไม่ได้ใช่ไหมข้าไง
ใช่ฮะ
ข้าเนี่ยทำงานอยู่ในหอนางโลมที่ท่านมาแจกน้ำปลาข้านะ
ข้อมูล
จำได้ไหม ครั้งแรกที่ท่านไปน่ะท่านยังให้ติ๊บข้าอยู่เลย อีกครั้งแรกตรงปกครั้งที่สองไม่ตรงปกท่านยั่ว ออกมานอกร้านใช่หรือเปล่า
เถียงโอ้โห
ท่านนี่ไปแจกน้ำปลาไม่ได้จริงๆพร้อมจะฉีดน้ำเปล่าให้ตลอด ข้าจำท่านได้นะอย่าโกหกข้าเลย ท่านอย่ามัวแต่หัวเราะเยาะเย้ยท่านจำข้าได้หรือเปล่า
ใครอ่ะเขาหลอนวะเนี่ยพี่คือพี่ไปสูบมากหรือเปล่าคือแบบไปเสพเยอะหรือเปล่าพี่
ถ้าพูดจาสามหาวเกินไป
หาวนี่ผมก็หลับแล้วพี่ได้ออกโจ๊กไป